สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Krutalk ไขรหัสเทค จากโรงเรียนบ้านขามพิทยาคมกับครูแทนครับ
และครูนุ้ยค่ะ รายการที่จะพาไปไขความลับเบื้องหลังเทคโนโลยีแบบง่าย ๆ กันค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวมาก ๆ เลยนะครับทำไมซิลิคอนถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แทบทุกอย่างรอบตัวเรา
ใช่ค่ะ ตั้งแต่คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย มีซิลิคอนอยู่ข้างในทั้งนั้นเลยนะคะ
มันมีอะไรพิเศษซ่อนอยู่ในธาตุนี้กันแน่นะครับ
นั่นสิคะ
ถ้าให้เริ่มนะครับมันเริ่มจากสิ่งที่เอ่อดูธรรมดามากๆ อย่างทรายใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ทรายตามชายหาดหรือที่ใช้ก่อสร้างเนี่ย ส่วนประกอบหลักๆ ก็คือซิลิก้า ซึ่งเป็นสารประกอบของซิลิคอนนั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วก็ซิลิคอนเนี่ยนะคะ เป็นธาตุที่มีมากเป็นอันดับสองบนเปลือกโลกเลยนะ รองจากออกซิเจนเท่านั้นเองค่ะ
โห เยอะขนาดนั้นเลย
ค่ะ ก็เลยหาวัตถุดิบได้ไม่ยาก แล้วก็เอ่อราคาก็ไม่แพงมากเมื่อเทียบกับวัสดุอื่น ๆ ที่อาจจะใช้ได้เหมือนกัน
แต่แค่หาง่ายราคาถูก ก็คงยังไม่พอใช่ไหมครับ คุณสมบัติสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้ซิลิคอนมันโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยคืออะไรครับ
คือคุณสมบัติการเป็นสารกึ่งตัวนำหรือเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ อันนี้แหละคือหัวใจสำคัญเลย
สารกึ่งตัวนำมันทำงานยังไงเหรอครับ อธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
อธิบายง่าย ๆนะคะ ก็เหมือนเป็นสวิตช์ไฟฟ้าขนาดจิ๋วมากๆเลยค่ะ คือเราสามารถควบคุมให้ซิลิคอนเนี่ยมันนำไฟฟ้าก็ได้
ครับ
หรือจะให้มันไม่นำไฟฟ้าก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเปิดกับปิด
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบง่าย ๆ ก็คือ ถ้านำไฟฟ้าก็เหมือนสถานะเปิด หรือเลขหนึ่งในระบบดิจิตอล
ครับผม
แต่ถ้าไม่นำไฟฟ้าก็คือสถานะปิด หรือเลขศูนย์นั่นเองค่ะ
แล้วในชิปคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันเนี่ย มันก็มีสวิตช์จิ๋วๆ พวกนี้อยู่เยอะมากเลยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่าทรานซิสเตอร์
ถูกต้องเลยค่ะ ในชิปเล็ก ๆ อันเดียวเนี่ยมีทรานซิสเตอร์ที่ทำจากซิลิคอน อัดแน่นอยู่เป็นล้านล้านๆตัว หรือเดี๋ยวนี้ก็เป็นพันล้านตัวแล้วนะคะ
โห เยอะมาก
การเปิดเปิดปิดปิดของทรานซิสเตอร์จำนวนมหาศาลเนี่ยแหละค่ะศูนย์กับ หนึ่ง คือพื้นฐานของการประมวลผลข้อมูลทั้งหมดในคอมพิวเตอร์ หรือมือถือของเราเลย
สุดยอดเลยครับ แค่เปิดเปิดปิดปิดกลายเป็นการทำงานที่ซับซ้อนได้ขนาดนี้
แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ซิลิคอนยังมีข้อดีอีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลย
มีอะไรอีกครับ
ก็คือเวลาที่ซิลิคอนมันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศนะคะ มันจะสร้างชั้นฟิล์มบาง ๆ ที่เรียกว่าซิลิคอนไดออกไซด์หรือ เอส ไอ โอ ทู ขึ้นมาเคลือบผิว
อืมฮึซิลิคอนไดออกไซด์
ใช่ค่ะ ซึ่งเจ้า เอส ไอ โอ ทู เนี่ยมันมีความเสถียรสูงมาก แล้วก็เป็นฉนวนไฟฟ้าที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ
อ๋อ เป็นฉนวนไฟฟ้า อันนี้สำคัญยังไงครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะมันช่วยปกป้องวงจรเล็ก ๆ ที่อยู่บนชิปไม่ให้มันช็อตกัน ทำให้เราสามารถสร้างวงจรที่ซับซ้อนมาก ๆ บนพื้นที่เล็กจิ๋วได้ โดยที่มันไม่รวนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ก็คือช่วยให้เราอัดทรานซิสเตอร์เข้าไปได้เยอะๆ โดยไม่เกิดปัญหา
ประมาณนั้นเลยค่ะ คุณสมบัตินี้แหละที่ทำให้ซิลิคอนเออเหนือกว่าสารกึ่งตัวนำยุคแรก ๆ อย่างเจอร์เมเนียมที่เคยใช้กันมาก่อน
อ๋อ มีตัวอื่นที่เคยใช้มาก่อนด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่เจอร์เมเนียมเนี่ยออกไซด์ของมันไม่ค่อยเสถียรแล้วก็เป็นฉนวนได้ไม่ดีเท่าซิลิคอนไดออกไซด์ค่ะ
นอกจากนี้ซิลิคอนยังทนความร้อนได้ดีกว่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็กระบวนการผลิตซิลิคอนให้บริสุทธิ์มากๆ เนี่ย มันพัฒนามานานมากแล้ว ทำให้ผลิตได้ทีละเยอะๆ แล้วก็คุณภาพน่าเชื่อถือด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วซิลิคอนนี่มันสมบูรณ์แบบเลยนะครับสำหรับวงการเทคโนโลยี
ก็เกือบๆนะคะ แต่ว่าโลกเราก็ไม่เคยหยุดพัฒนาใช่ไหมล่ะคะ
นั่นสิครับ
ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าเอ่อซิลิคอนเองก็อาจจะกำลังจะชนเพดาน หรือว่าถึงขีดจำกัดทางกายภาพของมันแล้วเหมือนกันค่ะ
ขีดจำกัดในแง่ไหนครับ
ในแง่ของการทำให้ทรานซิสเตอร์มันเล็กลงไปเรื่อยๆอะค่ะ คือมันเล็กมากๆ จนใกล้ถึงระดับอะตอมแล้ว มันก็จะเริ่มมีปัญหาทางฟิสิกส์ควอนตัมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ควบคุมยากขึ้น
อ๋อ พอเล็กลงไปมากๆ มันจะเริ่มไม่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะไม่สามารถรองรับพลังการประมวลผลที่มหาศาลมาก ๆ อย่างที่คอมพิวเตอร์ยุคหน้าต้องการได้แล้ว โดยเฉพาะพวกควอนตัมคอมพิวเตอร์อะไรแบบนั้น
น่าคิดเลยนะครับ ถ้าซิลิคอนมันถึงทางตันจริง ๆ แล้ว อะไรจะมาแทนล่ะครับทีนี้
นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีวัสดุใหม่ ๆ ที่นักวิจัยกำลังศึกษาและพัฒนาอยู่หลายตัวเลยนะคะ ที่เราอาจจะเริ่มได้ยินชื่อกันบ้างแล้ว
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น แกลเลียมไนไตรด์หรือ จี เอ เอ็น ที่เด่นเรื่องจัดการพลังงานสูง ๆ หรือพวกวัสดุล้ำยุคอย่างท่อนาโนคาร์บอน Carbon Nanotubes หรือไม่ก็กราฟีน กราฟีนที่มีคุณสมบัติทางไฟฟ้าที่เอ่อน่าทึ่งมาก ๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นอนาคตมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ละตัวก็มีทั้งจุดเด่นแล้วก็ความท้าทายในการนำมาใช้งานจริงแตกต่างกันไป การจะหาวัสดุใหม่มาแทนที่ซิลิคอนที่ทำได้ดีมากๆในหลาย ๆ ด้านพร้อมกันเนี่ย ก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ค่ะ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไปนะครับว่า อนาคตของหัวใจในโลกเทคโนโลยีจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้เวลาของ Krutalk ไขรหัสเทคก็หมดลงแล้วครับ
ไว้มาติดตามเรื่องราวน่าสนใจในโลกเทคโนโลยีกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ